เย่สวัสดีครับ ก็ พอดีเห็นโพสต์นะของ พี่โอพี่โอวชิตนะเห็นเขียนเป็น คอร์ดที่พี่โอก็อยากจะฝึกนะ มีอะไรนะ มี C major เซเว่น C sharp dim เซเว่น เนอะ D minor ไนน์ แล้วก็มา G สิบสาม อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น E minor สิบเอ็ดนะ แล้วก็อะไรนะ E flat dominant ไนน์ เรียกเต็มๆนะ หรือเรียกสั้นๆ E flat ไนน์ แล้วก็มา D minor ไนน์ แล้วก็มาเป็น D flat dominant ไนน์ หรือเรียกสั้นๆ D flat ไนน์ เอ่อแล้วก็ไป C major ไนน์ อ่าก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยก็คือผมจะไม่ได้คิดแบบเป็นคอร์ดตามชื่อนั้นนะจริงๆ อย่างเช่น อย่างสมมุติว่า C major เซเว่น C sharp dim D minor ไนน์ แล้วก็ G สิบสาม เนอะอ่าจริงๆในหัวผมก็จะคิดเป็นคอร์ด C ตรงๆ มันขี้เกียจเรียก C major เซเว่น ให้มันเปลือง แต่ว่าจับเป็น C major เซเว่น นะครับก็เพราะว่าชอบ sound นั้น อ่า C sharp dim เซเว่น จริงๆแล้วก็คือผมคิดว่าเป็นคอร์ด เอ เซเว่น นั่นแหละ แค่เอา C sharp dim มา เล่นทับแทน เอ เซเว่น แล้วก็ D minor ไนน์ ก็คิดว่าเป็นคอร์ด D minor แล้วกันง่ายๆโง่ๆหรืออย่างมากที่สุดก็เป็น D minor เซเว่น นั่นแหละเออคือเอาเอา D minor ไนน์ มาเล่นทับเลย G สิบสาม ก็คือเป็นคอร์ด dominant นะครับ ก็เล่นเป็น G เซเว่น ก็ได้อย่างนี้อย่างเช่น สมมติผมเล่นแบบธรรมดาโง่ๆนะ อ่า เอาชุดแรกก่อนนะกี่คอร์ดวะหนึ่งสองสามสี่สี่คอร์ดโอเคอ่าคิดเป็นง่ายๆเหมือนเป็นคอร์ด C ครับ และคอร์ด เอ เซเว่น ซึ่งที่เขียนไว้ก็คือเล่น C sharp dim มาแทนเลยแล้วแต่ไม่เป็นไรในหัวผมคิดอย่างนี้แหละ แล้วต่อไปคอร์ด D minor นะ D minor ไนน์ ผมก็คิดว่าเป็น D minor เซเว่น หรือ D minor ก็ได้ แล้วก็ต่อไป G สิบสาม ก็คิดว่าเป็น G เซเว่น นะครับโอเคคราวนี้วิธีจับแบบตามแบบ ระบุตรงๆเลย C major เซเว่น อาจจะ โอเค C major เซเว่น อย่างนี้นะครับ ต่อไป C sharp dim ซึ่งจะมาแทน เอ เซเว่น นะนะเออที่ผมคิดแทน เอ เซเว่น นะครับก็แค่เลื่อนนิ้วอ่ายกนิ้วกลางขึ้นมาครับ อ่าแค่ยกขึ้นมานะแล้วก็มากดที่สายห้าแค่นั้นแหละส่วนไอ้นิ้วชี้เนี่ยเราไม่ต้องทาบถึงสายล่างนะครับเออ เออแค่ไอ้สายล่างก็จะบอดไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าเป็นแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บ ต่อไปเป็นคอร์ด D minor ไนน์ อ่านิ้วก้อยไม่ได้ยกนะครับ เอามองโฟกัสสองนิ้วนี้ ขึ้นมาอันนี้ก่อนแล้วก็ไอ้นิ้วนางเนี่ยจะเลื่อนลงมาสายที่สามครับส่วนนิ้วกลาง ก็เลื่อนเข้ามาหน่อยยังอยู่ที่สายห้าส่วนนิ้วชี้ก็ <coughs> สายสี่เฟสที่สามครับ อ่ะ D minor ไนน์ อันเนี้ยก็คิดว่าแทนคอร์ด D minor โง่ๆอย่างนี้เลย หรือว่าอย่างนี้ก็ได้เอออันนี้เอามาแทนเลยนะครับ เสร็จปุ๊บต่อไปคอร์ด G สิบสามนะ G สิบสาม ก็คือ G เซเว่น นะครับ <coughs> เวลาเปลี่ยนนิ้วก็จะเป็นอย่างนี้ดูอันนี้นะครับมันจะสลับที่กันกันอย่างนี้ อ่าส่วนนิ้วนี้ก็จะเลื่อนเข้ามาหน่อย คือเลื่อนไปทางนี้นี่ก็จะเป็น G สิบสาม อ่ามันก็จะ อ่า มันจะขยับน้อย โอเค มาลองดูกันครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สมมติอย่างละห้องนะ สี่จังหวะแล้วกัน อ่า อันนี้คือหนึ่งชุดละกัน ต่อไปมาชุดหลังที่มันเป็น E minor เซเว่น อีเลฟเว่น หรือเขียน E minor อีเลฟเว่น แล้วก็ E flat <coughs> dominant ไนน์ หรือ E flat ไนน์ ถ้าเขียนสั้นๆนะครับ แล้วก็ D minor ไนน์ D flat ไนน์ แล้วก็ C major ไนน์ โอเค เอาทีละทีละตึงทีละตึงก่อนแล้วกัน โอเค มา E minor เซเว่น คิดว่าเป็น E minor แล้วกันครับ แต่ผมจับเป็นคอร์ดทาบนะ ผมไม่จับตรงนี้แล้วกัน มันอำนวยสะดวกกว่า อ่า ก็จับเป็น E minor E minor เซเว่น ก็ได้ครับ ผมคิดเป็นอย่างนี้ คราวนี้ไอ้ อีเลฟเว่น มาจากไหน เอานิ้วนางเนี่ยออกครับ อืม อารมณ์เหมือนแบบ เซเว่น อีเลฟเว่น <laughs> แต่ว่าเป็น minor เซเว่น อีเลฟเว่น โอเค อันนี้ครับ minor เซเว่น อีเลฟเว่น โอเค แล้วเสร็จต่อไปคอร์ดอะไรนะ E flat dominant ไนน์ ใช่ไหมอันนี้ช่วยไม่ได้ มันต้องขยับนิ้วเยอะหน่อย อันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆ ก็ทำอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับ E อันนี้ E ใช่ไหมอันนี้ E flat อยู่ตรงนี้ ก็เอานิ้วกลางมาโป๊ะ โป๊ะ แล้วก็นิ้วชี้มาโป๊ะตรงนี้ อ่า มันคล้ายๆคอร์ด C ครับ C เนี่ย C C major เซเว่น อ่า แต่มาอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ นิ้ว นิ้วอะไรวะ นิ้วนาง โอเค นี้สายสามนะครับ อ่ะ ก็นิ้วก้อยอยู่สายสอง โอเคนะ อ่ะ จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ คราวนี้ ไหนๆจับรูปร่างแบบนี้แล้ว ไม่ให้เสียเวลาก็คือต่อไป D minor ไนน์ ยังไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ยังไม่ต้องยกนะ แค่เลื่อนสไลด์มาปาบ แหมอย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อนนิ้วชี้ถอยหลัง แมว อ่า จะกลายเป็น D minor ไนน์ นะ อ่า แค่นี้เองนะ สมมติอย่างนี้นะ จาก E minor เซเว่น อีเลฟเว่น เขียน E minor อีเลฟเว่น ก็ได้ แล้วก็มาอันนี้ต้องขยับนิ้วหน่อยช่วยไม่ได้ เอาสองนิ้วนี้มาก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มาอันนี้นิ้วนาง นิ้วก้อย เสร็จ พอไป D minor ไนน์ เลื่อนไปก็อ่อน อันนี้โทษที แล้วก็อันนี้เลื่อนไปทีหลัง โอเคนะครับ เสร็จต่อไป D dominant ไนน์ ใช่ไหม ก็คงรูปนี้นะ แต่ว่าเอาอันนี้สามนิ้วนี้เด็ดเด็ดเด็ดโอเค เลื่อนถอยหลัง แต่อันนี้ยังอยู่คงที่แมว อ่า เป็น D dominant ไนน์ หรือ D ไนน์ นะครับ เสร็จ ขอสุดท้ายครับ ก็จะเป็น <coughs> C major ไนน์ นะ C major ไนน์ โอเค ยังคงรูปนี้ ถอยไปข้างหลัง แต่ว่าไอ้สองนิ้วเนี้ยสับกัน เอาอันนี้ลงมาข้างล่าง ส่วนนิ้วก้อยไปอยู่ตรงนี้แอบก็เป็น D major ไนน์ ก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเล่นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ สมมติอย่างละห้องแล้วกันนะ อ่ามันก็จะลักษณะนี้คอร์ดพวกนี้ครับจริงๆเราได้ยินอยู่ในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่รู้ตัวนะเออแล้วก็ใช้กับเพลงไทยเนี่ยแหละมันไม่ใช่มันไม่ใช่ในแง่แบบว่าต้องเป็นเพลงแจ๊สนะครับอย่างเช่นอ่ะ สมมติเอาเอาแต่แต่ไม่ต้องเรียงกันเรียงกันแบบเมื่อกี้ก็ได้ครับสับไปสับมาก็ได้อย่างเช่นยกตัวอย่างอ่าสมมติเอาเพลงแบบนูโวก็ได้ แค่ท่อนหนึ่งก็พอสมมตินี้เรื่อง อ่า C major เจ็ด C sharp dim หรือแทน แทนคอร์ด เอ เจ็ด นะครับแล้วก็ E minor เก้า แล้วก็ G สิบสาม นะครับ G สิบสามโอเคแต่มันลืมไปแต่มันเพ้อไป ยังใจไว้ไม่ทันหรือว่าอย่างนี้เพลงอะไรล่ะ สมมุติว่าเพลงของป้าง เธอเคยถามฉันที่ฉันรักเธออยากรู้อาพออา ดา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 ไม่เจอคำ อ่าอะไรประมาณนี้หรือว่าเพลงพากินสันก็เพลงนี้ อ่าอะไรประมาณนี้โอ้โหได้ตั้งเยอะหรือว่า หรือว่าจะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทาง อ่าเนี่ยดัดแปลงใช้ได้หมดแล้วก็จะมีไอ้ที่อันนี้อ่าใช้ยังไง อ่าโอเคสมมติว่าลองดัดแปลงดูสมมติเอาทุกอย่างก็ได้จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทาง ดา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  ดาดา อ่าประมาณนี้ครับอ่าลองยกตัวอย่างประมาณแค่นี้พอหวังว่าน่าจะเห็นภาพเป็นมากขึ้นนะครับไม่ยาก นี่นะครับแต่ว่าก็ ใช้ความช่วงแรกอาจจะไม่เคยชินแต่ใช้เวลาสักแป๊บนึงจะง่ายแล้วแล้วก็ใช้ได้หลายเพลงด้วยโอเคบ๊ายบาย